안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของชิกิต้ากับความโซเอาที่เลิศมากๆเลย จากที่เป็นแฟนเนี่ยลุ้นกันนะครับว่า สองร้อย ครั้งของชิกิต้าจะทำได้ไหม ตอนนี้ทำได้แล้วเรียบร้อยนะครับ สองร้อย ครั้งกับการโซเอาปกเดี่ยว DRIP ชิกิต้าเวอร์ชัน แตกไปแล้ว ตอนนี้ สองร้อยหนึ่ง ครั้งนะครับ มากกว่า สองร้อย เป็น สองร้อยหนึ่ง และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าการกด pre หรือว่าเปิดให้สั่ง pre-order นั้นยังไม่สิ้นสุดในตอนนี้ จนกว่าจะถึงวันที่วางขายอัลบั้มหรือว่าวันคัมแบ็กอย่างเป็นทางการ นั่นหมายความว่าชิกิต้ากับอัลบั้มนี้ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆนะครับในการกดสั่ง pre-order สองร้อยหนึ่ง ครั้งตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้ว และก็จะนับต่อไปเรื่อยๆ แฟนๆ บอกว่า สองร้อยห้าสิบ ครั้งเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะสำหรับยอดโซเอาชิกิต้าอัลบั้ม DRIP นะครับที่เป็นปกเดี่ยวของน้องเอง จากตอนแรกเนี่ยทุบสถิติตัวเองได้ แฟนๆ ก็คาดหวังกันต่อว่า ร้อย ครั้งเนี่ยจะไปถึงไหม และมันก็ถึงอย่างรวดเร็ว ตอนนี้แฟนๆ ก็เลยคาดหวังกันว่าโอเคงั้น หนึ่งร้อยห้าสิบล่ะอ่ะถึงอีกรวดเร็วด้วย งั้น สองร้อย ไปเลยไหมก็ถึงอีกแล้วก็เร็วขึ้นมากๆหลังจากที่ทางค่ายเนี่ยได้ปล่อย detail อัลบั้มออกมานะครับทั้งรูปปกของอัลบั้มเวอร์ชันต่างๆและ detail ที่อยู่ด้านในอัลบั้มยิ่งทำให้คนเนี่ยกดสั่งซื้อมากขึ้นจำนวนเพิ่มสูงขึ้นและก็ทำให้ชิกิต้านั้นโซเอาเร็วมากขึ้นด้วยตอนนี้ก็ สองร้อย ครั้งเกินไปแล้วนะครับปกเดี่ยวชิกิต้าจะไปสุดที่ตรงไหนทุกคนคิดว่าชิกิต้าจะหยุดที่เท่าไหร่กับการโซเอาปกชิกิต้าเวอร์ชันของอัลบั้ม DRIP ก่อนที่จะถึงวันวางขายอย่างเป็นทางการลองคอมเมนต์เดาๆกันมานะครับตอนนี้ สองร้อยหนึ่ง จะถึง สองร้อยห้าสิบ เลยหรือเปล่าหรือว่าจะเกินไปกว่านั้น สามร้อย ครั้งโซเอาลองคอมเมนต์เดาๆกันมาได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องของชิกิต้าแล้วก็การโซเอาปกเดี่ยวให้ทุกคนได้ฟังกันใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาหรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะตอนที่ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยชิกิต้าโซเอาไปที่เท่าไหร่ก็มาอัปเดตคอมเมนต์กันได้เลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยสวัสดีครับ อันยอง